เปิดกางเกงดูอ่ะใหญ่เปล่า
อืม
<chuckles>
<laughs>
เล็กอะสิพี่ <chuckles>
เตียงเสร็จแล้ว
อุ๊ย แจ๋วว่ะ ปืนขายเลยเนี่ย
เหี้ยกูเดินหลงแล้ว
ใครแม่งวิ่งผ่านหน้าผมไปไม่รู้
พี่พี่ เกมหน้าเรามีตัวหนึ่ง
หืมเคนเหรอ
อันนี้มันไปงัดตู้ก่อนงัดตู้ล็อกปืนเอาปืนก่อน
เคนไม่เห็น
นี่มีกล่องเขียวยาวให้เก็บเลยอ่ะ
ไม่ไม่ไม่อยู่ใต้เคนพี่แต่อยู่ในตึกเหรอ
อ๋อในตึกใต้เคนเหรอ
ตัวลง ใช่ใช่ใช่เฮ้ยผมร่วง
ต้องตาย
เตียงมาอยู่แถวนั้นแหละพี่เตียงมาอยู่ใต้เคนพี่
โอเค
ไอห้องห้องขาวอะแต่ตัวมันอยู่ในในนี้แล้ว
อ๋อเตียงอยู่ในห้องขาว มองไม่เห็น โอ้ยตกใจ
อ๋อ นี่ไง Dildo ยักษ์
อยู่ในห้องข้างบนเราอะห้องไอ เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ข้างหน้าเรา
อ๋อ
ในโกดังนี่เหรอ
อ๋อมัน มัน มันต้องมี <chuckles> มันต้องมีโบว์มัด ผูกมัดด้วย
ใช่
<chuckles>
โดน
ตายตาย
โหไม่นั่งรอเลยไอ้เหี้ย
เออที่ดึงปืนออกให้แล้วกัน
ไม่ชุบไม่น่าทันอ่ะพี่
ไม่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 ได้มันมีตัวดักอีกอยู่พี่ดึงปืนออกมาเอาเองเอาเอเคไปเล่นนี่
ได้ได้พี่ เดี๋ยวมาพี่
ที่หน้าประตู
พัดลมใครครับ ขอ ขอแป๊บหนึ่งนะ
ไม่รู้ว่ะ
โอเคครับ
เฮ้ยครับโทษทีโทษที
เฮ้ยนี่เตียงใครหน้าเมืองนี่ของใครเนี่ย
อ๋อไม่เป็นไร
เอาอะไรพี่ไม่มี
ไม่มีนะ
กล่องยังอยู่ที่เดิมอยู่ปะ
อยู่อยู่
พี่พี่เกิดแล้วเกิดแล้วพี่ผมตายเลย ระวังระวังระวัง
ไม่มันไม่เกิดนี่นะ
โอ้
ไม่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 ใช่ตัวมีตัวมีตัว
เอา เอ เค ไปเล่นก่อนอ่ะ เอ เค
โดนมาแล้วพี่ ตายว่ะพี่มันเจ็บไปเฮ้ย
ตาย
นี่พี่
ต้องดึงปืนออก มันวิ่งมาชาร์จไล่ชาร์จพี่ เดี๋ยวพี่ดึงปืนออกก่อน เอ้ย
โอ๊ย กระสุน Barrett เอ พี ด้วย อยู่ในกล่องนี้มั้ง
พี่กำลังพังเตียงอยู่เมื่อกี้ ลงมาลงมาเอาปืนได้ เริ่มยิงพี่ยิงมาจากข้างหลัง
เสียงเสียงอยู่แถวๆเคนนะเสียงอยู่แถวๆเคนผมเจอแล้วผมเจอแล้ว
เจอแล้วเจอแล้ว เจ็บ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 คอนเทนเนอร์ฟ้า
โอ้ยหลังมาอีก
เอาปืนปืนปืนอีซีไป แอบก่อนนะเดี๋ยวเอาปืนไปแอบก่อนคอนเทนเนอร์ฟ้าเจ็บแล้วไอ้โล้นเมื่อกี้เฮ้ย โดนยิงหลัง เออไอตัวนั้นแหละที่ผมยิงมันยิงผม มันยิงไม่เข้าอ่ะ ผมเป๋ว่ะ เช็คกระสุนแป๊บนึง
มีปืนให้ไหมฮะ
ออกมาแล้วพี่
มีมีเบนด้าวิ่งมาตรงผมเนี่ย
ออกมาโอ้ยเหี้ยผมโดน
โอเคครับ
ออกก่อน หลบก่อนหลบก่อนผมเป๋นะ
พี่ตูนอยู่ไหนพี่ตูนอยู่ตรงไหน
เฮ้ยมันกำลังวิ่งมา โอ้ดึงว่ะเซิร์ฟดึงปืนปืนอยู่เตียงอยู่พื้นข้างหลัง นี่เออ มันกำลังดันหาเราอ่ะ พวกอีสี่ตาย ข้างหลังเข้า ตายข้างหลังตาย
พี่มาแล้วตูนไอ้น้องพี่มาแล้วพี่จะช่วย
ตายหนึ่ง
สวยสวย
น้องแล้ว
เล่นคำตรงนี้ไว้
ตายหนึ่งนะตายหนึ่งตายหนึ่ง
เล่นคำตรงนี้ไว้เพื่อนโอ้โหตายหมด
แล้วผมเติมเติมไว้เติมไว้
ได้ได้
โอ้ยไอ้เหี้ยโดนมาเป๋อีกไอ้สัตว์เอ้ย
เล่นคำอยู่
มันนั่งอยู่มันนั่งอยู่
มันมันมีตัวศพกลางถนนกลางถนนข้างหลัง อี สี่ เห็นปะศพผู้หญิงอ่ะ
ใครใครใครใส่หัวเขียวพี่
เห็นแล้วพี่
มีปืนปะ มาละมาละดันมาละ
หัวเขียวข้างๆเลยอ่ะ
เฮ้ยไม่ไม่เหนื่อยมาเอาปืนหน่อยมาเอาปืนหน่อย เอาปืนหน่อย
ฉีกขวามาแล้วฉีกขวามาแล้ว
เล่นเล่นปืนหน่อย
ริมน้ำ เจ็บเจ็บ ริมน้ำตาย
ตูนสร้างเตียงไว้ตรงไหนอะตูน
บนเขาพี่
ผมเหลือสี่ลูกอ่ะ
เฮ้ยหลังก้อนหินพี่วิ่งมาตัวนึงผู้หญิง
ผม
หลังก้อนหินใหญ่เลย
เออเอาปืนยิงมันดิ
มีกล่องมันมีกล่องมันมีกล่องปืนอยู่ถังนั้น
โอเคโอเค มันมาละดันมาละโอ้วิ่งกลับวิ่งกลับ วิ่งกลับ
โดนเคาะโดนเคาะโดนเคาะจากไกลๆโดนเคาะจากไกล
มันไม่กล้าดัน
มันไม่เล้าใจว่ะสร้างบนตึกไข่เลยแล้วกัน
อีสี่มันมันมีศพกลางถนนอ่ะข้างหลังอ่ะเห็นป่ะเก็บมายัง
เพื่อนเก็บไปให้เพื่อนแล้วเอามาเอาปืนมาให้ผมหน่อยปืน
ปืนปืนต้องไปเก็บเอาริมน้ำอ่ะผมเป๋ว่ะตอนนี้
เฮ้ยมันอยู่บนหัวไอ้เหี้ยเอ้ย สัตว์มันจะ
มองไม่เห็นว่ะมุมนี้ผมมองไม่เห็น
ไม่เป็นไรพี่มันมันมัน
โอ้ย
เจอแล้วเจอ
พี่เก่งกูโดนแล้วพี่ หน้าเมืองเลย
ต้องรอแม่งโผล่
ตายอีกตายอีกตายอีก
อยู่หินบนหัว อี สี่ เลย
เพื่อนแม่งของจัด
เฮ้ยมันมันดันลงมาแล้วว่ะ
โอเคพี่ ผมไม่ให้
ตอนนี้เราอยู่เล่นอยู่ตรงไหนพี่
เจ็บแล้วเจ็บแล้ว
ตึกไข่เปล่า
ตาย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  อี สี่ เก็บปืน
โอเคพี่
เล่นตรงไหนกันตูนตึกไข่เอา
หน้าหินหน้าหินตัวนั้นหน้าหินอ่าวิ่งไปตรงนั้นแหละ
หน้าเมืองพี่หน้าเมืองหน้าเมือง
ข้างบนข้างบนข้างบนหน่อยข้างบนหน่อยเออนั่นแหละขึ้นไปนั่นแหละเจอศพเลย ขวามือหน่อยนิดนึงโอเค พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
ก่อนมีคน
ไม่มีไม่มี
ไปอยู่บนหินอยู่บนหิน
สองตัวนะพี่
ใช่มันมีตัวผู้หญิงที่ว่าโดดร่มลงมาใหม่ตัวนึงอยู่นั่นเฮ้ยใครยิงหลังมัน วี แปด มาช่วยอ่ะ
พี่เก่ง
เออ เจ็บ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 ตัวนั้นเก่งเจ็บตาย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  เหลือตัวผู้หญิงเหลือตัวผู้หญิงหัวขาว เบด้าเบด้าเก็บปืนได้เลยบนหิน เหลือตัวผู้หญิงหัวขาวตัวเดียว
ตายตายตายผู้หญิงหัวขาวตาย
โอเคงั้นหมดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
มันวิ่งออกมาสามตัว
แม่งมีเวลาช็อปด้วย
เฮ้ยวิ่งออกไปอ่ะเป๋าใหญ่อ่ะใครอ่ะ
เฮ้ยมันวิ่ง
น้ำอ่ะใต้เคนอ่ะ
ไอโรนวิ่งไอโรนวิ่งอ้อมไปยิงสไนนะ เอช พี วัน ขวาขวาเออขวา
ได้เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมหนีก่อนเดี๋ยวผมหนีก่อน
เออไอโรนวิ่งไปแล้วนะถือปืนไปด้วย
เฮ้ยโดน
ไปยิงอ่ะ
โดนผม
มันยิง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 ตรงตรงนี่เลย
ตายหนึ่ง ตัวเคาะตัวเคาะตายละใครที่เพื่อนเพื่อนที่โดนอ่ะ
เหลือไอโรนวิ่งอ้อมหาเพื่อน
ว่ายน้ำ
ดักห้องแม่ง
ข้างในมันมีกล่องนะพี่ยึดได้เอาเลย
เพื่อนยิงใครไม่รู้ใครหรือเปล่า
ผมขึ้นนะผมขึ้นนะที่บอกว่าเจอไอ้เนี่ย อ๋อมันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
บนไหน
ได้ยินเสียง
บนห้องไหน
ใต้ห้องใต้ปล่องอ่ะ
โอเค
ใครที่สามใครที่สามตัวนึง
ห้องใต้ปล่องมันมีเตียง
เจ็บตอนนั้นเจ็บตาย วาย เอส ข้างนิโคลายอ่ะ
ตายแล้วพี่
ตายตายตายตัวผู้หญิง
ตายป่ะไอหัวม่วงอ่ะผู้หญิงหัวม่วง
ใช่ใช่ผู้หญิงหัวม่วงตาย เก็บปืนได้เลย
ยู เอ็ม พี อ่ะปืน
ไม่น่าจะเป็นมาร์คสิบแปดเห็นแม่งยิงผีอยู่
รถอ่ะไอ้รถตายยัง
ไอ้โล้นยังอ้อมไปหาสไน เอช พี วันไม่เจอกับมันเหรอเมื่อกี้
ผมบอกเฮ้ยหน้าผมตัวนึง
ไอ เอช พี วัน
ซอมบี้ซอมบี้
อ๋อ
สกามันมีสกาไอ้ซอมบี้มึงอย่า
มันมีเตียงเกิดนะน่าจะเกิดในตู้อ่ะ
พี่ตูนดักหน้ามันเลย
มันวิ่งลงตัวหนึ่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 ง วิ่งเข้ามาแล้ว
หน้าผมหน้าผมหน้าผม โอ้ยเหี้ยผม
ตายตัวหนึ่งตายตัวหนึ่งตายตัวหนึ่ง
พี่เรามันเปิดประตูออกมาเลยก็ได้ เตียงมันอยู่ด้านในนะ
โอเคเฮ้ยเปิดแล้วเปิดแล้ว ตายตาย วาย เอส
เตียง
ตัวพี่มันมีอยู่นะ
ผู้หญิงหัวม่วง ไม่อยากไปจ่อหน้าตู้มันอะแต่ว่าเดี๋ยวแม่งจ่อไปมันโดนยิง
ไอพี่แอนนาเบล ล็อกให้ผมได้ผมจะเอาระเบิดไปวางหน้าตู้มัน
เฮ้ย เอาเลยเอาเลย
ล็อกให้ผมหน่อยนะ
ซอมบี้ทางขวา
เอานะพี่
อย่าอย่าติดนะอย่าติดนะมันยิงทะลุมานะ นอนต้องนอนไหมนอนวางไปเลยนอนเรียบ
เรียบร้อยแล้ว
คนละตู้นะที่มันออกตู้นี้นะมันออก
ตู้นี้แหละ
ตู้นี้มันก็ออกนะไอหัวม่วง
ตู้ใต้ปล่องมันมีสองตู้พี่มันเข้าออกเข้าออกสองตู้เลย ใต้ปล่อง
เฮ้ยหลังหลังหลังตาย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 
ไอโลนปะเมื่อกี้
ผมผม
ได้ยัง
ไม่ได้ชุดเต็มชุดเต็มไม่ได้ใจเหมือนกัน
เออล็อกล็อกเดี๋ยวผมหาของขายไปขายให้นี่แหละไอตัวโลนนี่ ล็อกตู้ไว้นะ เฮ้ยแม่งโอ้โห อยู่บนบ้านบนบ้านที่เราเล่นสไนตอนแรกอ่ะ
อ๋อไข่ไข่ริมน้ำ ไข่ริมน้ำไข่ริมน้ำไข่ริมน้ำ
เจอครับเจอครับเจอไอ้โรสไอ้โรสอยู่ชั้นแรกชั้นแรก
เออ
เชี่ยวยิงไปลูกปิวแน่เลยมองไม่เห็น
ปืนพอสัว
ไอพี่ระวังนะระเบิดนะ
หัวที่ไหนแค่ระเบิด
ไอ้โลนขึ้นชั้นบนละขึ้นชั้นบนละ
เออได้
เจ็บเจ็บเจ็บโคตรเจ็บอ่ะเดี๋ยวก็ตาย
อุ้ยเฮียลูกแม่ง เบี้ยวโอ้ยเฮียอย่างไปเลย
เฮ้ยมันโดดล่มลงหาเพื่อนมันดีกว่า
ตาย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 แล้วไหลตายแล้วไหลตาย
อ๋อตัวนั้นเลือดไหลตายโอเค เดี๋ยวผมหาของขายไปขายตู้นี้ให้
เออใครมีกระสุนในเคสผมไหม
สัตว์นั้นโดนยิงสวนหน้าพังเฮ้ย
ไอ้เฮียหลังผมมาไอ้สัตว์ยิงไม่ทันโอ้โห
คิวแซด
อุ้ยกูดูฟันกูดูฟัน โอ้ยเหี้ยเลยปืนปืนหมด ทำไมมันเกิดเร็วจังวะ
ยังอยู่กับพี่
ผมโดนฟันโดนฟัน
ตายหนึ่งดีเจ
ผมยิงมันตายเมื่อกี้ดีเจเตรียมอยู่แถวนี้นะ
ตาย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 
สวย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  ผมก็ เก็บกัน
บนห้องขายตาย
สวยพี่
มันอยู่ใกล้เลย
โดนบ้านผมมีตัว ตายเอ็น เฮ้ยเอ้ามันเข้ามาบ้านผมได้ไงเนี่ย
เฮ้ยสวยมีของขายมา
ฮัลโหลฮัลโหลช่วยหน่อยในบ้านผมอะ โอ้มาเฝ้าเตียงผมแล้ว
ลงบนห้องไขละ
สั่งปืนเมื่อกี้นี่เองเฮีย
เป็นไปด้านหน้าผมตัวนึงเห็นไหม
ไม่เห็นไม่เห็น
ตรงโน้นเลยมันวิ่งไปตรงโน้นนะ
เขาเข้าเขาไปช่วยพี่ตรงเตียงไปดิปืนพี่อยู่นั่นน่ะ โอ้นี่มันสองตัวโอ้สามตัวเลย
อยู่ชั้นแทงน้ำ
มันอยู่บนบ้านพี่สามตัวเลยนะ
พี่ลูกซองลูกซองลูกซองกระสุนลูกซองพวกมึงจะไม่ drop กันเลยเหรอวะ
เฮ้ย โอ้ยอยู่บนชั้นสอง
โอ้ย
เยอะเอเคไม่มีลูก
ตายปะ
กูยังไม่เห็นมึงซักปืนเลยมึงยิงกูเลยไอ้สัส
โอ้ยลูกหมด
โอ้ยเหี้ยผีเหี้ยแม่งไอ้สัส
บนห้องไขโคตรเจ็บ
ไอพี่โป้มีตัวข้างหลังหน้าเมืองตัวหนึ่งพี่ ไปเต้
มันอยู่บนหัวพี่อะตัวนึงยิงไม่ตาย
เหี้ย
วัดกับแม่งเลย
เฮ้ยหลังหลังใคร อี สี่ ปะวะเอาไม่ใช่ น่าจะใช่นะ
หน้าผมมีตัวนึงนึงมาแล้วมาแล้ว
มันเข้าเข้าหา อี สี่ ตัวนึง
มีกระสุนลูกเดียวมันแทบ
แม่งเลย
ตรงนี้ ตรงนี้ตู้
อุ้ยเหี้ยอย่างเยอะ
ตู้ล็อกแล้วใช่มันเยอะ
ข้างบนห้องไขตาย
ตาย
เป็นซิป
หยุดมันแทบตาย หน้าหน้าตู้ตายตัวหนึ่งเต็มเฮ้ยเฮียมันช้าผมแล้วสัส
อย่ามายุ่งกับกูเลยพวกมึงไปไกลๆบวกกันไกล
ตายมันจะระเบิดตาย
มันเหยียบระเบิด
ๆอย่ามายุ่งกับกูกูกระเพก
จุกจุก
แม่งเอ้ยดักกูบนบันไดไอ้สัตว์ เฮ้ยมันขึ้นชั้นรองละกูชั้นบนก็มีชั้นบนชั้นรองมีหมด
จะตายจะตกเรือตาย
ลมไทยลมไทยแบบ
ตายหนึ่งเหลืออีกตัวหนึ่งชั้นชั้นแทงตายสองตายสองไอเอส
สวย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 ตอนนี้ผมพันแผลกัน
มันมันยังไม่ทำเตียงเลย
ใช่ใช่ดีแล้วดีแล้ว
เจ็บเจ็บเจ็บ
ตอนนี้เตียงมันแตกมันมันดันมันพลาดแล้วเขาขึ้นไปทำเตียงคุมทีนี้
ดันลงเลย หลังเรา
อ่าหน้าหน้ามือมีตัวนึงตรงแทง
กำลังจะ
ตาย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 
สวยสวยสวย
เกณฑ์เกณฑ์ด้วย
ใต้แทงใต้แทง
ไอ้โบโบกี้เหลืองตัวหนึ่งนะ
โดดล้มโดดล้มโดดล้ม
เก็บกับปืนหน่อยลูกหมดว่ะ
ตัวล่มลง
อันนี้นี่นี่ที่ผมที่ผม
ตามหลัง
ตายตายตัวโดดล่มจีจี
สวยสวยสวย
สวยสวย
แม่น
กำลังจะขึ้นบันไดบนกำลังจะขึ้นบันไดบน
ดันดันดันเข้าไป
เข้าไปดัก
เมืองเข้าเมืองเข้าเมือง
อยู่ในตึกไขใต้ตึกไขใต้ตึกไข
เก็บเลยเลยเก็บเลยเลย
ตัวข้างล่างตาย เอ คิว หน้าตึกไขหน้าตึกไข
ตายแล้วมันไปดันตรงนู้นไม่มีใครเฝ้าสิ่งนี้
เฮ้ยมีวิ่งมาวิ่งมามา
ตัวขาวตัวขาวเจ็บตัวขาว
หน้าพี่หน้าพี่ อยู่อยู่ที่ผมอยู่ที่ผมตอนนี้มันอยู่ที่ผม
สมหมดสมหมดไปนึงนึงขัดเติมส่งนั้น
เยอะ
ใจเย็นนะใจเย็น
สองตัวเลยสองเออบ้านบ้านหน้าพี่
ไข่นะ
อีอีซีอ่ะบ้านหน้าพี่อีซี
เร็วเร็ว
รอเพื่อนรอเพื่อนใจเย็น
โอ้
โอ้ยเต็มเลยว่ะไอสัตว์เอ้ย
เตียงมันอยู่แถวนั้นน่ะมีกล่องมีเตียงมันอ่ะ ลูกผมจะหมดว่ะเหลือยี่สิบสี่ลูก
เฮ้ย
อย่างเยอะเลย
ที่รังเราตัวงอะออโต้เห็นปะนะ รังเราสองตัว
โอ้ยโอ้ยแม่งโดนยิงกด โอ้ชื่อเพื่อนเราไม่มีเลย มันยังไงอยู่หน้าประตู
อยู่ข้างล่างพี่หน้าประตู
ใช่
ตายพี่เก่งตายตายพี่เก่ง
มีรถมีรถมีรถกับผู้หญิงอะมีรถกับผู้หญิงอะ
มีรถตัวนึง มีสองตัวละ
มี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 ไม่ หน้าประตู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 อ่ะ เข้า
ตายตายตาย
ตายตายโลนตายหน้าประตู
ทำไมยิงกูจะแต่วะ
โอ้ยเฮียร้อยนัดแจมไอ้สัสเนี่ย
เคนเคนเคน
ตัวนี้เคน
เขายิงกูวะ
ดีเจตาย
ใครมีฟินิกซ์มั้ง
ปืนหลังประตูมีนะปืน ตายตายตัวบนห้องไข วาย เอส
เติมอีกเติมอีกเต็มเลยเต็มเลยไม่หมดไม่หมด
มันทำเตียงเสร็จแล้ววะ เตียงไว้
ก้อนปืนอยู่ทางพี่ใช่ไหม
เอ่อ
ข้างหน้านี้มี
ปิ้นอยู่อ่ะต้นมีปิ้นอยู่ วิ่งต่อไปเรื่อยเลย
ไม่สีพี่
ใช่ช่างมัน
ไม่ได้บ้านแตก
เคเคพี่มีแผนหนึ่ง ดักสะพาน เพราะมันต้องเอาของกลับกันอยู่แล้วใช่ เอ็ม
มันต้องแบ่งกันดักอะพี่ไอ้เหี้ยมันมีทางรถไฟอีกอะ
ยังไงมัน
สะพานตก
มัน มันต้องเอาหลังกลับก่อนเที่ยงคืน
ตรงทางเข้าอะปืนเต็ม
โอ้ยมันเก็บปืนผมไปแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยหน้าทางเข้าสองตัว
โคตรไวเลยไอ้เหี้ย
ตัวโดดร่มมาโดดร่มหลังเราโดดร่มแถวๆหลังเรา
ลงทางเคป่ะ
ลงทางพี่สลามอ่ะ
มึงยิงยังไงวะไอ้สัตว์มึงตัวมึงยังอยู่
หน้าทางเข้า หน้าทางเข้าตัว
ตาย
ตายนะพี่
เหี้ยขานะไอสัตว์มันยิงจังเลยนะขา
ตาย
เข้าอีกตัวหนึ่งพี่ เคหน้าเคตัวหนึ่ง
เคเคเคปืนนะปืน หล่นนะ
เฮ้ยบนหัวบนหัวมา
เก็บแล้วเก็บ
โอ้ยเฮีย โป้พี่โป้บนหัวพี่
เดี๋ยวปืนอยู่เก้าลูก
ยิงผม
ไหวเปล่าวะ
เคเราไปตุ๋ยหลังไหม
ได้
คนหัวตาย
ปืนไหม
ตาย
โอเคพี่
โอ้ยดูดิปืนเต็มเลยหน้าทางเข้า เก็บกระเป๋ากันเก็บกระเป๋าเอากระเป๋าเก็บปืนโอ้ยเหี้ยกระเป๋าพัง ใครไม่มีปืนอ่ะหน้าทางเข้า เอ้าเหี้ย
พี่มัน line of sight ว่ะมันต้องกดตัวมุมมองคนที่หนึ่งว่ะไม่งั้นไม่ทันนะ
บนห้องไขมันขึ้นเล่นไม่ได้เลยแม่งโดนที่ร้อยยิง มันมันจะดันสู้เราเลยเว้ยคนมันเยอะไง
เขาเขา
หน้าทางเข้าปืนอย่างเยอะ มันจะมาเก็บ
หมดละ
สู้ไม่ได้ก็ต้องดัก
ปืนไม่ได้หรอวะ
เออพี่ก็ดึงปืนไม่ได้ เซิร์ฟมัน bug ตอนนี้
พี่เก่งใต้ตีน
เฮ้ยมันเก็บปืนไปแล้วโบกี้เหลืองไอ้เหี้ยโลนแม่งยิงไม่ทัน
เฮ้ยหน้าประตูหน้าประตู
ตัวผู้หญิงตัวผู้หญิงตัวผู้หญิงตัวหนึง
สะพานตัวหนึ่งนะ
โอ้โห
เฮ้ย
ตายครับ
ชื่อพี่ชื่อพี่ช่วยด้วยอ้าอ้า
ข้างในยิงมาพี่ร้อง
เหี้ย
อ้า
เตียง
ตรงไหนวะ
ไอสัตว์เอ้ยใคร เอ็ม สิบหก สี่ลูก
บนสะพานบนสะพานบนสะพาน
ฮะ
ใต้สะพานอ่ะใต้สะพานใต้สะพานโค้งๆอ่ะตัวหนึ่งผู้หญิงผู้หญิง
โคตรเกลียดเลยแต่มาทำไม
มึงไม่เหี้ย
ยังไม่เห็นว่าใต้สะพานเลย
อยู่ใต้ เอช พี วัน เลยอ่ะอยู่ใต้ เอช พี วัน เลย
ผมไม่มีปืนยิงไงมันผมไม่มีปืน
ยิงเลยยิงเลย
ตายตาย
กระเป๋ามันจะเอากระเป๋ามาเก็บปืนไว้บนตู้คอนเทนเนอร์หน้าทางเข้า
ไกลไกลๆตัวนะมาเชเต้มาแล้วมาเชเต้มาแล้วเบนด้าเบนด้าข้างหลังเบนด้า
เอากระเป๋าเก็บปืนแล้วป่ะไอ้ผู้หญิง
ไม่เหี้ย
อ๋อสบายสบายพวกเราสบายพวกเรา
หลังสายมาสายมา
เจ็บนะตัวอยู่ผู้หญิงตัวสไนไปนัดนึง
อุ้ยเคไม่มีลูก
เหี้ยเคไม่มีลูกมึงนี่โอ้ยขึ้นเขาไปแล้ว
แม่งขึ้นมาแล้วดันแม่งอ้อมข้างมาข้างซ้าย
ตายตาย
ตรงข้าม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 
ตายสองตายสองนะประตู
มาสะพาน
มาแล้วบนหัวผม
ตายหน้าประตูตาย
เคนเคนเคนหนึ่งเคนหนึ่ง
ปืนแม่งแรงกว่า
ชาร์จว่าโดนลงมาดิ
ที่ผมมีปืน
บนหัวผมเลยอีอ่ะตัวนึง
ใช่ใช่
ใครยิงมันได้วะ
ผมผม
ยิงได้ไหม
ได้ครับ
เสียเปรียบมันวะ
ลงรางรถไฟลงรางรถไฟผู้หญิงตัวหนึ่ง
บนหัว BackLoTus เลย
ได้ได้ได้พี่แป๊บนึงแป๊บนึงนะ ผ่านผมแป๊บ เห็นแล้วพี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ยเหี้ย
เจ็บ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 
เจ็บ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 
เฮ้ยมีตัวยิงหลังเหี้ย
หมวงแม่งเต็มเลย
ปืนหมดกล่อง ปืนหมดกล่องแล้ว
ตรงเตียงผมมีปืนสี่กระบอก เก็บไว้
บนหัวตายบนหัวตาย
ตาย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 ป้อมยามตาย
เข้าไปดิ นี่อยู่ขวาอยู่ขวา
ป้อมตีเข้าหลัง
โอ้โหเฮียไม่
ตายตายนะประตูตายนะประตูตายหนึ่ง
เออ
มันรู้เลย
ผม
ตัวยิงสมถุยตาย
ผมก็อยากอ้อม
โอเคโอเคครับ
ไม่มีปืนนะ ถ้ามีปืนอ้อมโอเปอเรชั่นได้เลย
มันรำคาญผมจัดเลยตอนนี้
นี่เข้าได้แล้วนี่พวกเข้าได้แล้วเนี่ย
มาเชเต้โดดลงจากห้องไอ้นี่
เอ้ยอ้าว อ๋อทีนี้เฉยตกใจนะยิงเพื่อน
เอาเลยเข้าเลยระวังระวัง
ขวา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 บ้าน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 ฉาก
บ้านบ้านบ้านตัวหนึ่ง
ไอ้ปืน
นิ้วลายขวานิ้วลาย
ปีลงมาจากเคน
ฮะพี่ลง
เจ็บแล้ว
ปีลงมาจากเคน
เคน
เอ็นเจ็บแล้ว
อ๋อ
ปืนไม่มีลูก
โทษโทษโทษ
ตรงไอ้นี่เลย
ศพซอมบี้ศพซอมบี้ ศพซอมบี้
หน้ารูหน้ารู หน้ารูเจ็บแล้วเฮ้ยโดนยิงว่ะ
เจ็บเจ็บตายตายตาย
กระสุนมันก็จำกัดด้วย
ทองขายน้อยอะเซ็ตเซ็ต
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไม่มีหรอกไม่มีกระสุนหรอกมาเลยนะ
ไอ้ล้นไอ้ล้น
ตายสองตายสองหน้าประตูตายสอง
สวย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 
โอเคเดี๋ยวผมไป
ตรงบ้านอีกตัวหนึ่งนะตรงบ้านอีกตัวหนึ่ง ขวา
เอ่อตรงตรงอะไรวะตรงป้อมยามตัวหนึ่งแล้วก็บ้านตรงรถ
ตรงแทงน้ำ
สีเหลืองตรงสีเหลืองตัวหนึ่ง
ให้ปืนปืนปืน
เฮ้ยโบกี้สีเหลืองยิงผม
ใช่ใช่แล้วก็ป้อมยามตัวหนึ่งหลังป้อมยาม
เดี๋ยวละ โบกี้ตายโบกี้ตาย
สุดยอดไปเลยศูนย์ทับเจ็ดห้า
เฮียอะไรวะเนี่ยใช่เหรอ
โบกี้ไอ้โลนตายแล้วมีเอเค
ป้อมยามป้อมยามป้อมยาม
ป้อมยาม
ที่ได้ศูนย์ทับเจ็ดห้า
ศูนย์ทับเจ็ดห้าเหมือนอีกแล้วครับผม
ไอ้ล้นไอ้ล้นวิ่งไปทางรถไฟตู้คอนเทนเนอร์แดง
เฮ้ยระวังป้อมยามป้อมยามป้อมยาม
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
เอาพี่กระเป๋ากันเหรอพี่สวย
ไม่ได้ผมระเบิด
ตัวนึงอีกตัวนึงไอ้ล้นอีกตัวนึงป้อมยามที่เดิม
โดนหน้าประตูสามตัว ในบ้านตรงนี้ตัวหนึ่ง
โดนใครวะเนี่ย
หน้าประตูตายหนึ่ง ผมตาย
ประตูเต็มเลยสามตัว ป้อมยาม
ก่อนทำเตียงไว้เนี่ยหรือว่าไม่ทำ
ทำทำทำเดี๋ยวพี่ไปทำข้างในอีกหน่อย อันนี้วิ่ง
ไปแล้วตายหนึ่งกูไปแล้วตายหนึ่ง
ผมก็ว่า
ไปแล้ว
จะทำใกล้ๆหน่อย
ไอ้โลนเจ็บ
ยิงแล้ววิ่งหนี
ตายตายไอ้ล้นหน้าสลาม
ข้างในได้พี่ก่อนไป
เออได้ไม่ต้องเข้าอ้อมนะเข้าตรงลงรถไฟไม่ได้นะแม่งดักลงรถไฟเลย
แล้วแล้วประตูที่เราจะเข้าข้างในเนี่ยดัก
นู่นเนี่ยเราไปนู่นเลยไปนู่นเลยทิศเหนือเลย แล้วก็ไปลอยมัน
เคนมีนะ
นี่เข้ามาทำในตึกนี้ไง ไม่ได้เหรอ
ได้
ตึก
เข้าไม่ได้
ตึกนี้ เอาไป ผมประเดิมให้ก่อน
เฮ้ย
โอ้โหพี่กอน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 
หน้าประตูตายเพื่อนเพื่อนยิงให้
เอาแล้วบอกว่ามีโถเอ้ย
มีมีไอ้เหี้ย
ปีกออกแล้วอ่ะ
แม่งโดดล่มลง
ฉีกแล้วอ่ะ
ไหนใครอ่ะไหนใคร
ไม่มี มันนั่งรออยู่ตรงบันไดเลยพี่
ไม่รู้นะว่ามันคืออะไร
แม่งโดดลงโคตรแม่นเลย เฮ้ย ตายตายตัวนี้จีจีใต้สะพาน
ท้ายสุดท้ายแล้วจะลงไหม
ที่พวกมันไม่มีของไข่เลยเหรอวะ
ลูกซองก็ได้ว่ะตัวเหี้ย
แซดหนึ่งเนี่ย
เฮ้ยใต้ใต้แล้ว แม่งมาชาร์จกูแล้ว หมอบก่อน
เหี้ยข้าวแม่งตัวเดียว
พังเตียง
แม่งเยอะชิบหายเลยสัตว์
แม่งมาลุมชาร์จกูเต็มเลย นิ่งก่อน ตายเฮีย แอล เอส